สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหว ที่น่าสนใจ จาก ในส่วนของทางด้านกรมการแพทย์นะครับ จากกรณีที่การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในเวลานี้เนี่ยนะครับ เรียกว่าอัตราการติดเชื้อนั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทั่วทั้งโลก ก็ทำให้มีผู้ติดเชื้อเนี่ยนะครับ จำนวนมากประเทศไทยเราเองก็เช่นเดียวกัน มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดนั้น เฟซบุ๊ก ของกรมการแพทย์ได้มีการเปิดเผยผลกระทบระยะยาวต่อสุขภาพจากคนที่ ติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือที่เรียกกันว่าภาวะลองโควิดเป็นอาการที่เกิดขึ้นใหม่หรือต่อเนื่องภายหลังจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตั้งแต่สามเดือนนับจากวันที่ตรวจพบเชื้อแล้วก็มีอาการอยู่นานอย่างน้อยสองเดือนเกิดขึ้นได้หลายระบบโดยจากการสำรวจผลกระทบระยะยาวต่อสุขภาพของผู้ที่เคยป่วยหรือว่าเคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ของกรมการแพทย์นั้นเนี่ยครับอาการที่มักพบบ่อยมีตั้งแต่ระบบประสาทเนี่ยนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ อ่อนแรงเฉพาะที่เฉียบพลันปวดศีรษะมึนศีรษะหลงหลงลืมลืมกล้ามเนื้อลีบนี่เป็นอาการที่เกิดกับระบบประสาทนะฮะ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และมีอาการระบบทางจิตนะฮะ สามสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาการทางจิตที่ว่ามีอะไรบ้างนอนไม่หลับฮะ วิตกกังวล ซึมเศร้า นี่ฮะ นอกจากนั้นเนี่ยบางคนนั้นเนี่ยมีปัญหาที่ระบบผิวหนังครับหลังจากหายจากโควิดแล้ว ก็มีอาการลองโควิดหรือว่าเป็นอาการที่ต่อเนื่องเนี่ยนะครับก็คือผมร่วง ผื่นคัน เป็นผื่นแพ้ ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วยังมีเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องทั่วๆไป เช่นอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดตามข้ออันนี้เนี่ย ยี่สิบสามจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่น่าห่วงอีกระบบหนึ่งครับที่เรียกว่าเป็นลองโควิดนั่นก็คือระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสำหรับคนที่เคยป่วยเป็นโควิด จากผลสำรวจนั้นเนี่ยหลังจากหายไปแล้วบางคนนั้นยังมีอาการเจ็บหน้าอก บางคนนั้นมีอาการใจสั่น ยี่สิบสองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็มีส่วนอีกส่วนหนึ่งที่เป็นระบบทางเดินหายใจ มีปัญหานะฮะเช่นหอบเหนื่อยไอเรื้อรัง สี่สิบสี่จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากนะครับทั้งนี้อาการผิดปกติส่วนใหญ่สามารถหายเองได้แต่ว่าหากผู้ป่วยมีอาการต่อเนื่องเนี่ยก็บอกว่านานกว่าสองเดือนนั้นเนี่ยครับทางด้าน เฟซบุ๊ก ของกรมการแพทย์ก็แนะนำนะฮะว่าควรจะต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านหรือว่าไปโรงพยาบาลที่เคยรักษาโควิด สิบเก้า ให้คุณผู้ชมนั่นแหละ ดังนั้นเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับลองเช็คดูครับคุณผู้ชมเองนั้นเนี่ย มีอาการลองโควิดหรือเปล่าสำหรับคนที่เคยติดเชื้อหรือคนข้างเคียงคนใกล้เคียงที่เคยติดเชื้อลองดูครับมีอาการนี้หรือเปล่าแล้วเป็นอาการแบบนี้มานานมากน้อยขนาดไหน ถ้ามากกว่าสองเดือนรีบไปพบแพทย์ครับ ก็คุณผู้ชม เอาข้อมูลนี้ส่งต่อให้กับคนที่ท่านรักให้กับคนที่ใกล้ตัวท่านเพื่อจะได้ระแวดระวังแล้วก็สังเกตอาการของตัวเองว่ามีอาการเหล่านี้หรือเปล่าสำหรับคนที่เคยป่วยเป็นโควิด สิบเก้า ครับ